สบายดีพี่น้อง วันนี้คุณอยู่กับผมนะครับ BluesCat Channel กับเกม NinoKuniCrossWorlds ในเกม NinoKuni เราสามารถได้รับไอเทมจากคอนเทนต์ต่างๆ เช่นภารกิจ quest ฟาร์ม monster สุ่มกาชา ซึ่งไอเทมเหล่านั้นก็จะเก็บรวบรวมอยู่ในกระเป๋า ในช่วงเริ่มต้นของเกมเราจะมีช่องกระเป๋า 100 ช่อง ซึ่งเวลาผ่านไปจะไม่เพียงพอในการเก็บไอเทมต่างๆ คลิปวิดีโอในวันนี้ผมจะแนะนำวิธีเพิ่มช่องกระเป๋าฟรีๆ 100 ช่อง ไปดูกันครับ เทคนิคนี้ผมแนะนำให้มีตัวละครหลักเลเวล 30 ขึ้นไป หลังจากนั้นให้เราสร้างตัวละครเพิ่ม 1 ตัวที่เราต้องการ เกมจะพาเราไปพบกับ cutscene เดิม ซึ่งในช่วงนี้เราต้องเล่นตามคำแนะนำของเกมไปก่อน หลังจากนั้นเกมถึงจะให้เราเริ่มข้าม cutscene ได้ หลังจากที่เราทำ quest ถึงอาณาจักร เราจะสามารถใช้ฟังก์ชันต่างๆ ช่วยในการดำเนิน quest ได้ เช่นการขี่สัตว์ ตัวละครรองสามารถติดตั้งสัตว์ขี่ที่เรามีได้ จะช่วยให้ตัวละครเดิน quest ได้อย่างสะดวกและเร็วขึ้น ฟังก์ชัน Imagine เราสามารถติดตั้ง Imagine ที่เรามีได้ตามต้องการ เมื่อมีช่องใส่ Imagine ตามเลเวลที่กำหนด จะทำให้ค่าพลังต่อสู้ของเราเพิ่มขึ้นมาก โดยเราไม่จำเป็นต้องอัพ skill ให้ตัวละครรองเลย ให้เราสังเกตที่ไอคอนผล buff เราจะได้ boost EXP ขึ้นจาก quest หลักและ monster ในการทำ quest ในเรื่องหลักเราจะยังได้รับของรางวัลเหมือนเดิม ต่อไปก็จะเป็นช่วงเวลาข้ามบทสนทนาและ cutscene ให้เร็วที่สุดครับ เมื่อตัวละครรับ quest จนมาถึงเลเวล 20 จะปลดล็อก rank card เราสามารถรับของรางวัลต่างๆ และรับช่องกระเป๋าเพิ่ม 25 ช่อง และได้รับชุด costume อัศวินประจำอาชีพด้วย ในชุด costume ที่เราได้มา ก็อย่าลืมเข้าไปกดรับรางวัล Achievement ด้วยนะครับหลังจากสำเร็จภารกิจตัวละครนี้ เราสามารถถอดของสวมใส่ออกได้ แต่จะยกเว้นอาวุธหลัก1ชิ้นที่จะถอดไม่ได้ เวลาที่ใช้ในการเก็บเลเวลตัวละครจะอยู่ที่ 40-50 นาที หลังจากนี้เราก็อัพเลเวลตัวละครรองทุกตัวให้ได้เลเวล 20 เราก็จะได้ช่องกระเป๋าให้ตัวละครหลักใช้ 100 ช่องแบบฟรีๆ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้ารู้ว่าทำง่ายแบบนี้แถมฟรีด้วย เพื่อนๆก็อย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบวิธีการนำเสนอเกมในรูปแบบของ BluesCat Channel สามารถสนับสนุนได้ที่ช่องทางการสมัคร member บน YouTube สนับสนุนผ่าน PayPal หรือสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารโดยตรงได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วย ขอบคุณที่สนับสนุนช่อง BluesCat Channel มาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วเจอกันครับ บาย